นี่ลุงเหลี่ยมแหย่ไข่มดแดงอยู่ นี่ นี่ แล้วก็มีคนมารุมล้อมถ่าย นี่ นี่ เดี๋ยวน้องจะไปสองพี่น้องนั้นเขาทำอะไรกัน ไป โอ้ย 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 โอ้ย
อุ่นก่อนมื้อค่อยมาเล่น เพราะว่าน้อง
ลงมาหน่อยค่ะ กินไปแล้วจ้ะ มา อ๋อ อ๋อ ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย
น้ำคำนี้เขาต้องไปเล่นบุญ
อ๋อ ช่วยหน่อย ลงมาหน่อย ลงมา ไปแล้ว
น้อยๆ แน่ๆ นี่แหละครับ ไข่มดแดง ฝนบ่ตกโดนแล้ว
โอ้ย ของข่อย มาเบิ่งคลิปข่อยวินหัวเด้ นี่หน่อย ข่อยพาเจ้าหมุนเลยสิ
ลุงเหลี่ยม เป็นตาได้จักคนมาหลายอยู่เนี่ย ลุงเหลี่ยม เออ เออ
แม่นบ่ แม่นหน่อย มาเบิ่งคลิปข่อยวินหัว ไปเบิ่งคลิปผู้อื่น
โอ้ เมื่อย เมื่อยจนถึงนี่แหละ ผมเลี้ยงเนี่ย เครื่องนี้แม่มาถ่ายให้ เครื่องนั้นฮ้อนจนตาปวดหัว
ไปที่
ไม่
มีไผเป็นไปได้เวลาพระเอกเนี่ยหนัง
เปิดด้วยล่ะ
เอาหุ่นน้ำความสิ
เออ ได้ครบ
ฝากติดตามช่องน้องต้นอ้อด้วยนะคะ
เซตแล้วตัวนี้ อันนี้
กดไลค์
นิดหน่อย กดแชร์ อันโน้นก็เป็นไอเซนเป็นแจ็คแฟ